เรามาดูสีที่สองกับสีที่สามในชาร์ตกันนะคะ วันนี้ครูใช้ฟรีเซียเหมือนเดิมนะคะ เมื่อกี้เราเห็นแล้วว่าในวงล้อสีเนี่ยเราต้องการสีที่สองกับสีที่สามก็คือส้มเหลืองนะคะ แล้วก็เป็น blue violet นะคะ ก็คือน้ำเงินน้ำเงินเทาๆม่วงๆนะคะ เราก็มาดูที่ชาร์ต ที่ชาร์ตเนี่ยถ้าของฟรีเซียนะคะ มันก็จะเป็นสีประมาณ หกสี่หนึ่ง แบบนี้นะคะ หกสี่หนึ่ง หกสี่หนึ่ง ก็คือมีส้มนะคะ หรือ เจ็ดสี่หนึ่ง ก็ได้นะคะ เห็นไหมคะ มันจะมีส้มมีเหลืองอยู่นะคะ อ่า แล้วทีนี้เราก็มาหาน้ำเงิน ถูกไหมคะ น้ำเงินม่วงเทาๆ น้ำเงินม่วงเทาๆเนี่ย ตอนนี้ฟรีเซียออกมาใหม่แบบเด็ดมาก สวยมากเลยนะคะ ก็คือสีนี้ นี่ ใครเห็นบ้าง ใครเห็นบ้างคะ เจ็ด หนึ่งสอง เห็นไหมคะ นะคะ แล้วก็ แปดหนึ่งสอง สองสีนี้ฟรีเซียใช้ได้ทั้งคู่นะคะ เราสามารถใช้ เจ็ดสี่หนึ่ง กับ เจ็ดหนึ่งสอง นะคะ มารวมกันลงบนผมสีเขียว คุณจะได้สีเทาที่สวยมาก แต่อย่างที่บอกที่ครูบอกว่าอยากให้เทาประกายชัดใช่ไหม อยากให้เทาประกายชัด หนูก็ใส่สีประกายเทาเพิ่มเข้าไป เช่น เช่นอะไรคะ แปดหนึ่งหนึ่ง เอ๊ะ วันนี้ทำไมครูให้ใช้เบอร์ระดับแปดล่ะคะ เพราะว่าสีเขียวเนี่ยส่วนใหญ่เลยอ่ะ จะเป็นสีผมที่ไม่มีเม็ดสีส้มแฝงแล้ว พอไม่มีเม็ดสีส้มแปลว่าอะไรคะ มันอยู่ที่ระดับแปดแล้ว ถูกไหมคะ ถ้าระดับเจ็ดก็ยังพอรับได้นะคะ แล้วก็ไประดับแปด เพราะฉะนั้นวันนี้ครูก็เลยให้ใช้สีระดับแปด แต่ที่เจ็ดสี่หนึ่งเนี่ย อ่ะ อันนี้มีความเป็นส้มชัด เห็นไหมคะ เจ็ดสี่หนึ่งใช้ได้ มีความเป็นส้มชัดมากนะคะ เห็นไหม ส้มเหลืองชัด อันนี้ใช้ได้นะคะ โอเค และสีที่คอเรกออกมาแล้ว สีเขียวออกมาแล้ว จะได้เป็นเทาที่สวย สวยสมบูรณ์แบบค่ะ วันนี้ทริคเล็กๆน้อยๆนะคะ สามารถเอาไปใช้ในร้านได้ วันหน้ามาเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ ฝากติดตามด้วยนะ สวัสดีค่ะ ดึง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  ดึงดึง